ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ID เกมจะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า Setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ID หรือ ID ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ 24buym นะครับพิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไป145 บาทนะครับได้มาถึง186 คูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ID เกม ROV ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น TP7 มี ID ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่50 บาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ
Welcome to Arena of Valor.
สวัสดีครับผมคนป่านะครับวันนี้เราอยู่กันในโหมดชิงถ้วยแชมเปี้ยนชิพนะครับซึ่งจะเรียกได้ว่าเป็นคลิปสดๆร้อนๆจากเมื่อคืนเลยนะครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าดาฟสกัดนี้เล่นง่ายมากครับเพราะทีมนู้นไม่ค่อยเหมาะกับการออกทารอนสักเท่าไหร่นะครับ แต่ในเกมนี้ก็มีปัญหาบางอย่างนะครับก็จะมีการแย่งตำแหน่งกันนิดหน่อยนะครับกับคิวเลนแล้วน้องผมก็พิมพ์ขึ้นมาว่าให้4ป่าเลยครับการันตีดาวนะครับโอ้โหขิงจัดเลยนะครับ ไอ้นี่หาเรื่องให้ผมอีกแล้วนะครับไม่อยากเล่นกับมันก็แบบนี้แหละแต่ว่าเกมนี้เนี่ยก็ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าในทีมเล่นพลาดกันเยอะมากก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมนี้จะเป็นยังไงเริ่มเลยครับ แล้วก็ในส่วนของลูกนะครับก็จะขึ้นตามหน้าจอนี้เลยนะครับก็จะเน้นที่ทำเลือดเกิน 5,500 นะครับเพื่อจะได้ตี buff ฟ้าได้ไวขึ้นนะครับ แม่ offlane เปิดมาสวยนะครับเนี่ยคิวเลนนี่ถึงกับ solo kill ลิงได้เลยนะครับแต่ว่าโดนลิกเตอร์ปิดไปครับ ไม่ธรรมดาเลยครับ แล้วก็ตรงนี้เลนกลางปล่อยเอาไว้ให้เรานะครับคิกซี่เหมือนยิงยากนะครับไม่เมา creep นะ ในการเล่นสกัดนะครับก็พยายามสไลด์หนึ่งให้โดนนะครับแล้วมันจะแรงขึ้นนะถ้าหากสไลด์หนึ่งไม่โดนนะบอกเลยว่า damage สกัดจะหายไปเยอะมากนะครับต้องระวังตรงนี้ไว้นะ ฟาร์มไวมากเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเกมนี้จะรีบขึ้นรองเท้าลด cooldown ขึ้นมาก่อนนะครับ แต่ก็ในส่วนห้องแฟนนะครับ ก็ตามหน้าจอเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ช่วงต้นเกมลืมเปิดครับ <laughs> ไม่รู้ดูทันหรือเปล่านะ ตอนนี้น่าจะไปต่อเลนล่างมากเลยนะครับ แต่ว่าเข้าไปเติมดีกว่าครับ เพราะว่าลิกเตอร์ลึกเหลือเกินครับ สไลด์เข้าไปครับทุบมาตรงนี้ครับต่ออีกรอบนึงครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ
You have defeated an enemy.
เข้ามาเกาให้เลยนะครับเนี่ย
Is under attack.
เดี๋ยวลงไปต่อเลนล่างต่อนะครับ เอา creep กันนิดนึงครับ เดี๋ยวรอทีมหน่อยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนจนนะครับ เป็นการเล่นป่าแบบคนดีนะครับ <laughs> ช่วงก่อน5ทีก็ จะเรียกได้ว่าให้เพื่อนแท็กพร้อมเราจะดีที่สุดนะครับ ช่วงก่อน5ทีไม่ต้องไป take wave เขานะ แล้วก็ท่าหนึ่งเนี่ย เราสไลด์ creep ก็ได้นะครับ เราไปต่อยฮีโร่ก็แรงขึ้นเหมือนกันนะ ขอให้สไลด์โดนอะไรก็ได้ครับ แรงขึ้นเหมือนกัน ซึ่งถ้าหากเราสไลด์ท่าหนึ่งโดนเนี่ยก็จะทำให้สกัดใช้ท่า2รุนแรงขึ้นนะครับ ตีธรรมดาแรงขึ้นนะครับ แรงขึ้นเยอะเลยนะ เดี๋ยวเรารีบฟาร์มขึ้นขวัญฟาร์มก่อนนะครับ damage สกัดจะได้แบบทะลุทะลวงเลยนะ อ้าวแล้ว buff ฟ้าหาย เหมือนคุณคุยเลยนะครับ คุยอยู่หายไปเลยนะ <laughs> โอ้ไม่ใช่ละ ตอนนี้ฟาร์มไปก่อนนะครับ เราขาด buff ฟ้านะ ก็จะฟาร์มช้าลงหน่อยนะครับ แต่ก็ยังดีมี buff มังกรนะ
An enemy has been defeated.
Our Slayer Lane tower is under attack.
ตอนนี้จำเป็นที่สุดก็น่าจะเป็น buff แดงนะสกัดนะครับ ไม่งั้นมันจะปิดคิวลำบากนิดนึง แล้วอยู่ดีๆรู้สึกจี๊ดนะครับ เฮ้ยขอสักหน่อยละกันครับ คุยแล้วหายนะครับทุบเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับขอสักหน่อยละกันฮะ
An ally has been defeated.
เจอ ลิงตรงนี้ครับแบ็คแฮนด์โดนครับ โอ้โดนแถบด้วยครับตรงนี้ โอ้เสียดายครับ ความเร็วไม่ถึง <laughs> วิ่งช้าเหลือเกินครับ ตอนนี้ตัวมาอยู่เลนล่างนะครับ แล้วก็ buff ไฟไม่เกิดเรามาดักนิดนึงนะครับ โอ้แล้วบังเอิญเจอกันครับ อดเลยอย่างนี้ เคลียร์กลางครับ ตอนนี้ต่อยคี2,000แล้วเนี่ยต่อยคีแบบแรงจัดเลย
Has not respawned.
เดี๋ยวต้องไปเอา buff ฟ้าก่อนครับ รอบที่แล้วโดนขโมยไป ในจังหวะนี้เนี่ยเราไม่ต้องใช้ผนิตนะครับ เพราะว่าผนิตกับสกัดเป็นอะไรที่จะเป็นมากนะ ไม่งั้นเนี่ยสกัดมันจะจ่าย damage ได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าจะขาดของที่ช่วยทำให้เกิด slow นะ แล้วลิงเหมือนเหม่อนะครับเนี่ย <laughs> เหม่อเฉยเลยนะครับ ไหลทุบเข้าไปครับ ขาดนิดนึงครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้ตัวนี้ก็ ulti แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์บนเลยนะ โอเคครับก็เดี๋ยวกลับไปฟาร์มต่อครับ หาเลือดคืนด้วย สกัดยิ่งค่า creep เลือดยิ่งเพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลมาจาก ulti ของสกัดนะครับจะเป็น passive เสริมขึ้นมานะครับหลังจากได้
An enemy has been defeated.
ulti แล้วนะ ถ้าฆ่า creep ได้ก็จะได้เลือดเพิ่มขึ้นมาส่วนหนึ่งนะครับ ทอนนี่ยิงสกัดไม่สะเทือนนะนี่เลือดผมแบบเยอะมากเลยนะครับเลือดเกือบหมื่นแล้วเนี่ยเลเวล8อ้าวแล้วตัวเลนครับโดนผมเข้าหลังเลยครับแบบนี้ผมเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหยังแรงครับตัวเลนนี่ร่างหายเลยนะ <laughs> แต่อีที่ประทับใจที่สุดก็คือเบลดัมนี่แหละ
Your team has destroyed a tower.
<laughs> ไม่รู้ว่างัดดักหรืออะไรนะคนละทางเลย <laughs> อะไรก็ไม่รู้ ปากเข้าเลนกลางครับ แล้วเจอมวยตรงนี้ครับโอ้ <laughs> แล้วอยู่ดีอันตีทำไมก็ไม่รู้นะ <laughs> แล้วก็คิวเลนกับลิงสู้อย่างเมามันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปจามด้วยแล้วกันครับ โอเคครับลิงจัด skill เบียร์แล้วครับโอ้โหแล้วเปิดเข้าทางคิวเลนได้ครับ slow เข้าไปครับโอ้โหแล้วยังแรงครับขาดนิดหน่อยครับก็เรียบร้อยครับ ไล่ต่อที่ตุเลนครับโอ้โห slow รัวๆครับ โอ้ damage ไม่ถึงครับ เดี๋ยวรอ skill ออกนิดนึงนะครับโอ้แล้วออกมาเจอปืน <laughs> โอ้มันโดดมาแล้วเจอเขาเอาปืนจ่อเลย <laughs> โอ้โหแล้วทางคิกซี่ครับไปโดนมวยเล่นครับ แบบนี้ต้อง ตั้งใจเล่นแล้ว <laughs> น้องผมไม่น่าไปโม้เยอะเลย ตอนนี้การเงินผมกับน้องเนี่ยอยู่ที่ 5,000 แล้วนะครับแต่ว่าอีกทีมนึงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับเท่ากับว่าทีมเราเนี่ยเงินนำอยู่มา 2,000 นะครับแต่ว่า
Enemy has been defeated.
ทำไมเล่นเหมือนเกมตามเลยล่ะ สงสัยจัดเลยนะ คิกซี่มาเอา creep บ้างคิกซี่ไม่เอา creep เลยอ่ะเดี๋ยวก็จนหมดหรอก
Our Slayer Lane tower
ตอนนี้อยากได้ป้อมกลางมากเลยนะครับ
Destroyed.
โอ้ถอยมาหน่อยครับถอยมาหน่อยครับตรงนี้โอ้โหแล้วมวยเข้ามาเฉยครับหมัดคนละไซส์เลยครับโดดมาเฉยครับอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ
Defeated an enemy.
โอ้โหเจอลำแขนชายโสดครับโอ้โหคนละไซส์เลยอย่างนี้ แล้วเจอทอยครับโอ้โหโดดมาแบบนี้ครับไล่ทุบเข้าไปครับ โอ้เสียดายไม่มี buff แดงครับ โอ้คิวเลนทำดีครับทำดีครับตรงนี้
Been defeated.
ลิกเตอร์หมด skill ครับ เอาเลยต่อเลยครับ โอ้โหตุเลน skill ทีเดียวได้ buff แดงเลย
Ultimate. Shut down.
อยากได้ป้อมกลางจริงนะเนี่ย เดี๋ยวเดินเช็คหน่อยนะครับแล้วเจอลิเตอร์ตรงนี้ครับ
Dragon and Slayer have evolved.
เอา buff แดงต่อก่อนครับรู้สึกว่ามี buff แดงแล้วเล่นยากแปลกๆแฮะ แล้วก็ตอนนี้ได้เคียวกักมาแล้วนะครับน่าจะทุบคนได้ดีขึ้นนะ
Someone needs a good pounding.
ตอนนี้ผมชั่งใจระหว่างเชียวร้อนนะกับอีก item ลับอันนึงนะครับ เชียวร้อนก็ดีอ่ะมันทำให้เราอึดขึ้นนะครับแต่ว่าเกมนี้ damage เวทเขาเยอะไง ก็เลยไม่แน่ใจว่าขึ้นดีหรือเปล่านะครับแต่ขึ้นก็ดีแหละเพราะมันทำให้ทีมมัน slow นะครับแล้วก็เข้าไปนัวแล้วเล่นง่ายขึ้น
Experience true pain!
เหมือนคิวเรนจะรออะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะครับอ้อมเข้าไปตรงนี้ครับโอ้โหและทอยครับโดดหนีไวเหลือเกินครับ
An ally has been defeated.
เดี๋ยววิ่งเข้าไปปิดลิงนิดนึงครับ โอ้แล้วลิงทุบอย่าง
An ally has been defeated.
แรงครับโอ้คิวเลนสู้ลิงไม่ได้ครับลิงทุบแรงมากเลยครับ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ต้องออกเกาะชิ้นหนึ่งนะถ้าจะสู้กับลิงอ่ะ
Enemy bloodbath.
ออกเกาะชิ้นหนึ่งน่าจะเล่นง่ายกว่านะครับ แต่โทษคิวเลนไม่ได้เพราะว่าเขา ยอมสละตำแหน่งให้เรานะครับ โท <laughs> ษเขาไม่ได้เพราะตัวเขาเสียเปรียบอยู่แล้ว ตรงกลางน่าเล่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคิกซี่จะเข้ามาเติมนะ เดี๋ยวบวกต่อให้นะครับตอนนี้เราอึดมากเลย คิกซี่มาแล้วครับสไลด์เข้าไปทางทอยโอ้โหทอยมีแช่แข็งครับสะบัดเข้าไปอีกรอบครับ บุกกันเข้าไปครับโอ้โหแล้วทอยกระโดดครับถ่ายไปเสีย flicker ครับโอ้
An ally has been defeated.
โห แล้ว flick กันกี่คนครับเนี่ยโอ้โห
Kill. Your tower has been destroyed.
โอ้โหช็อตนี้ เสีย flicker ไป2นะครับแล้วก็แช่แข็งอีกหนึ่งนะครับคือเสียเยอะมากนะโอ้โหเล่นเอาซะผมเหมือน โดนปั่นประสาทเลยเนี่ยช็อตตะกี้เนี่ยเกินไปโอ้โหเกินไปจริง แล้วจากช็อตเมื่อสักครู่นี้นะ ผมอยากได้ของที่ใช้ slow ขึ้นมาชิ้นนะครับนั่นก็คือจะเป็นเชียวบลอนนั่นเองนะครับแล้วก็อยากได้ damage เพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่งนะ คือตอนนี้ผมเข้าถึงตัวเขาแต่ว่า damage ไม่พอนะครับถ้าจ่ายคนเดียวนะเพราะงั้นผมต้องการของบางอย่างนะครับที่ทำให้สกัดใจ damage ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่านี้นะครับก็เดี๋ยวรอได้ชิมร้อนก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็น item อะไรนะครับ แล้วก็ในเกมนี้นะครับ carry ที่เล่นโดยน้องผมเนี่ยเกิดมากๆนะ item แบบรวยมากๆเลยนะแต่ว่าบุกไม่ขึ้นเพราะว่า <laughs> น้องเขาบอกว่า เบลดัมจิ้มท่าหนึ่งไม่โดนเลยพี่ <laughs> แทบไม่โดนเลยนะครับก็เลยกลายว่าไม่สามารถสร้างจังหวะ set fight หรืออะไรได้เลยนะครับ มันก็เลยไม่สามารถที่จะดันต่อไปไกลๆได้นะครับแล้วก็ทางเวทการเงินน้อยมากนะครับถ้าหาก เขาเข้าทางซิลิก้าเนี่ยก็คือจบแล้ว damage จะขาดเลยนะครับ มันก็เลยกลายว่าเดิน3คนเราไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะ แล้วก็ทีนี้ก็จะมีคนสงสัยนะครับอ้าวก็พี่เล่น take creep กลางไปหมดเลยอ่ะอย่างนี้ mage จะ ดูได้ยังไงคือ mage อะเขาไม่ยอมกลับเข้ามาเอา creep เลยครับหรือว่าบางจังหวะที่มี creep นะคือเขาก็จะเดินหนี creep นะครับก็เลยกลายเป็นว่าการเงินมันน้อยมากครับ โอ้โหแล้วตรงนี้เขาอยู่เยอะมากครับตัว damage ตัวอื่นจะเข้ามาไม่ได้ครับ เข้ายากมากก็เลยไม่เล่นต่อนะ เขาดักทางพุ่ม L ไว้เยอะมากเลยครับซิลิก้าจะเข้าไปยิงก็เป็นจังหวะยิงไม่ได้นะ ก็เลยไม่บวกต่อนะครับ เดี๋ยวเร่งตังขึ้นมาก่อนนะครับ เร่งจนตังจะเต็มตัวแล้วเนี่ย แต่ <laughs> ไม่ได้บวกดีๆเลยนะครับ อ๋อผมก็เพิ่งมาดูว่าทำไมมันถึงเซตไฟไม่ได้อ๋อเปาดัม execute ครับ <laughs> เข้าไม่ถึงตัวไงแบบเข้าไปฟิกงัดอะไรให้อะไรพวกนี้สร้างจังหวะไม่ได้อะไรเงี้ยครับ มันก็เลยกลายเป็นแบบเกมมันจืดไปเลยอ่ะเพราะไม่มีตัวเซตไฟให้ไง โอ้โหตรงนี้ครับ4 คนเลยครับ ไม่ไหวแล้วครับ เยอะเกินครับ เดี๋ยวไปรีเลือดให้เต็มก่อนตอนนี้เลือดผมหรือบาร์คอยังไม่รู้เนี่ยเลือดโคตรเยอะเลย
Dark Slayer has been defeated.
นะครับ เลือดผมในตอนนี้เนี่ยเอาแบบเลขกลมๆไปนะก็จะเป็น 18,440 นะครับเยอะมากๆเลยนะ
Experience true pain!
เดี๋ยวรอรับ wave นิดนึงนะครับ
Enemy Dark Slayer has been summoned.
wave จะมาแล้วนะ โหหลายคันเลยครับนี่ ขาดอีกนิดหน่อยครับจะได้ item รับมาละ
I'm getting very,
แล้วเลนล่าครับโอ้เลนล่ามีบวกครับบอดัมงัดสวยครับ มาจังหวะนี้ครับได้บวกแน่นอนครับโอ้ยต่อยเข้าไปครับ กลับไปทุบตุเลนต่อครับแล้วก็เรียบร้อยครับ เบาดำไงเข้าไปครับโหแล้วมวยต่อยเข้ามาเต็มข้อครับ โอ้โหและทันทอนครับล่วงลงไปครับแล้วได้ดาบสั้นมาแล้วครับ ต่อยกันรัวๆครับโอ้โหแล้วมวยครับมีส่วนเข้ามาครับลิกเตอร์ไปไหนก็ไม่รู้ครับ <laughs> หลุดไปเลยครับ และก็เหลือลี่อยู่ทางเลนล่านะครับ เลือดน้อยกันทั้งคู่ครับตรงนี้ครับ ลิงใช้ flicker ครับไล่ต่อยเข้าไปครับไข่หน่อยครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ดาจะเข้าครับเดินถอยมาหน่อยครับลิกเตอร์ยังไงดีครับตรงนี้ แล้วลิกเตอร์สับศอกเข้ามาครับมาแหงกลับเข้าไปครับไล่ต่อยนิดนึงครับแล้วขานิดหน่อยครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห โคตรเดือดตอนนี้ <laughs> ดาบสั้นนี่คือแบบว่ามาเติมเต็ม damage ของ สกัดได้ดีมากเลยนะครับเพราะมันทำให้สกัดเนี่ยตีไวขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้มี damage เวทเสริมเข้าไปด้วยนะครับ และก็จากตอนแรกที่ทุบ creep ใช่ไหมครับอยู่ที่ 2,600 ตอนนี้ทุบ creep อยู่ที่ 3,000 แล้วนะครับแรงขึ้นมาอีก 400 นะ แต่ก็ยังวางใจไม่ได้ครับตอนนี้ก็จะมีการเซตพวกกอกเกิดสลับล็อกชิลมาอยู่นะครับ และทอนนี่ก็เป็นงานนะครับเนี่ยเขาขึ้นทารอนขึ้นมานะแต่ว่าไม่ค่อยได้ยิงฟรีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมโฟกัสที่ทางทอนเป็นตัวแรกๆนะ ตัดทารอนออกครับที่เหลือง่ายตัดตัวถือทารอนออกก่อน โอ้แล้วสวยครับตรงนี้
An enemy has been defeated.
อีก30วิครับ Dark Slayer จะเกิดครับ ไล่ขวด buff ฟ้านิดนึงครับ เดี๋ยวลิกเตอร์ข้างครับตรงนี้ คออยู่ทางซ้ายครับคือเลนเข้าไปเกาครับโอ้ขาดนิดนึงครับเสียดายครับที่ไม่แตกครับ
An ally has been defeated.
โหผมพยายามบล็อกให้แล้วนะครับแต่ว่าไม่ทันจริงๆครับแต่ก็แลกกันไปครับ
Bloodbath!
โอ้แล้วตูเลนครับ โชคดีครับเบลดัมเดินเข้ามา save ทันครับตรงนี้ตอนนี้ก็สลับเป็นไส้เขียวขึ้นมานะครับเพื่อรีเลือดโดยเฉพาะเลยนะครับ ตอนนี้อยู่นิ่งๆก่อนนะครับผมอยู่นิ่งๆก่อนนะผมเอาเลือดคืนก่อนนะครับแต่ว่าเขาบังคับมาก็ลุยต่อเลยแล้วกันครับตรงนี้ โอ้โห
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยครับลิกเตอร์ ตอนนี้ทีมเขาตามที่2นะครับเดี๋ยวมาเอา Dark Slayer กันนะครับ เลือดตอนนี้ผมก็น่าจะประมาณ 20,000 แล้วนะครับเยอะมากนะ <laughs> เลือด 20,000 เลยนะครับ แล้วตัวเลนอยู่เลนบนครับแล้วลิงกำลังเข้ามาครับ
Ally has been defeated.
เบาดำเปิดแบบเอาไว้ครับแล้วลิง
An enemy has been defeated.
เข้ามาทุบครับแล้วยิงกันต่อครับโอ้โหเราฟัง
An ally has been defeated.
สวยครับไปเข้าทางคอนครับแล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โหแล้วกลายเป็นตายหมดเลยครับตรงนี้ โอ้โหจบเกมเฉยครับแล้วก็ซิลิก้าครับแล้วยิงฟรีสปอร์ตเลยครับแล้วก็ปิดคิวไปได้ครับแล้วก็น่าจะจบเกมแล้วครับ
Double kill. An enemy has been defeated.
ในตอนนี้จากล่าสุดคือมวยเขาใช้ flicker ไปแล้วนะครับก็เท่ากับว่าซิลิก้าจะ ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะโดนล้วงนะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าเขาเป็นมวยกับลิกเตอร์นะครับถ้าหากเราให้ Dark ไปชิดป้อมได้เนี่ยป้อมใหญ่นะครับก็คือในจบเกมแล้วเพราะว่าเขาจะแกะ Dark ไม่ออกนะครับเรียกได้ว่าเคลียร์ Dark ไม่ทันนั่นเองนะครับ ไปครับตอนนี้ก็พยายามยื้อไว้ครับแล้วปล่อยให้ Dark เข้าป้อมครับ ซิลิก้าเข้าไปยิงป้อมต่อครับแล้ว Dark ไปโวยวายอยู่หน้าป้อมเข้าป้อมไปนั่นแหละนั่นแหละครับผม
Ally has been defeated.
มาครับล็อกชิวยื้อไว้ให้ครับแล้วก็จบเกมครับเกมนี้ โอ้ โอเคครับ ก็ น้องเอ้ยไม่เอาเงี้ยนะไม่ไปโม้ใส่เขานะบอกเลยว่าโคตรเก่งเลย โคตรเก่งเลยครับเกมนี้ โอ้เกมแรกก็เดือดปุดๆเลยนะก็เราจะมีลงคลิปน่าจะ3เกมเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมีโหมดแชมเปี้ยนชิพอีกนะครับก็เดี๋ยวเราจะมา ลงกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ในเกมนี้ทำ damage ไปถึง 34% นะครับแล้วก็รับ damage ไป 33% นะครับ ก็ถือว่า draft ตัวมาแก้ทางได้ค่อนข้างดีเลยนะครับอีกทีมนึงเอาเราไม่ลงเลยนะครับมันเป็นตัวที่ชนะทางใน draft นี้อยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!